ภาพเด็กขี่ม้าก้านกล้วยของเล่นยอดฮิตของเด็กไทยสมัยโบราณ ถูกวาดลงในพระระเบียงและภาพจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระแก้ว บ่งบอกถึงวิถีเด็กไทยในอดีตได้เป็นอย่างดี รวมถึงการเล่นว่าวก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเด็กไทย ส่วนเด็กคนนี้ที่ถือวงล้อพร้อมไม้ตีของเล่นอีกชนิด แต่กลับแอบเขียนรูปปลาบนกำแพง บ่งบอกถึงความซุกซนตามประสาเด็ก ในอดีตเด็กจะชื่นชอบนิทาน ซึ่งเรื่องกระต่ายกระเต่าก็ได้ถูกเขียนบนจิตรกรรมฝาผนังวัดพระแก้วด้วยและเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเด็กไทยในอดีตกับปัจจุบันที่นิยมการ์ตูนญี่ปุ่นและฝรั่ง ผ่านจิตรกรรมฝาผนังทั้งแบบเก่าและใหม่ จึงทำให้ทราบถึงวิวัฒนาการของสังคมไทยในแต่ละยุคสมัย
นะคะนี่ก็คือสะท้อนวิถีชีวิตการเล่นของเด็ก นะคะ หรือโดเรมอนจะเข้าไปอยู่ในจิตรกรรม ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่เรื่องแปลกจริงๆแล้วเนี่ยนะคะดิฉันถึงบอกว่ามันคือความซื่อสัตย์ของจิตรกรนั้นที่ต้องการจะบอกเล่า นะเรื่องราวในสมัยนั้น
อย่างภาพอวตารและทรานส์ฟอร์เมอร์ สองภาพยนตร์ที่โด่งดังทั่วโลก ก็ถูกเขียนลงในจิตรกรรมฝาผนังวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย ฝีมือศิลปินชื่อดังของไทยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งบอกว่าเป็นจิตรกรรมสมัยใหม่ที่เป็นสากล
เดี๋ยวนี้ฮีโร่ไม่มีครับ ผมพยายามจะอธิบายว่าฮีโร่มาแต่ไม่ทัน จะมาช่วย World Trade ถล่มถูกถล่มมากันเป็นฝูงเลยฮีโร่สมมุติ สุดท้ายมาไม่ทัน World Trade ต้อง ถูกทำลาย Twin Tower ถูกทำลายเพราะมีแต่ฮีโร่สมมุติ ฮีโร่จริงคือมนุษย์ของเราทั้งโลก
ขณะที่ความขัดแย้งในสังคมไทยเรื่องประชาธิปไตยสดๆร้อนๆ อาจารย์เฉลิมชัยก็เขียนผ่านความเห็นต่างระหว่างคนสองสี
ประชาธิปไตยเหลืองแดงใส่ปีพศไว้ด้วยว่าความวิบัติของประเทศชาติ นี่คือสิ่งที่ขัดแย้งของชนชาติไทยเรา
ความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตไม่ว่าจะเป็นลูกมาส่งพ่อขณะออกไปรบ พ่อแม่สอนลูกอ่านหนังสือ คนไทยนิยมตกปลามาแต่อดีต และการเข้ามาดินแดนสยามของคนจีนผ่านการค้าขาย ต่างทำให้เราทราบถึงสังคมวัฒนธรรมในอดีตรากเหง้าของไทย ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอารมณ์ขำๆของศิลปิน ภาพมดคิดสั้นผูกคอตายกับต้นมะม่วงและบนยอดหญ้าที่วัดอัมพวันเจติยารามจังหวัดสมุทรสงคราม จนมีการพูดเล่นปากต่อปากว่าเพราะมดน้อยใจที่ต้นมะม่วงถูกตัดขณะสร้างวัด ปกติแล้วคนไทยจะคุ้นเคยกับภาพจิตรกรรมแบบไทยเป็นลายกนก อ่อนพลิ้วเหมือนรำละคร แต่ทั้งหมดที่นำเสนอเป็นอีกมุมหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังไทย ที่สะท้อนความเป็นไทยในความเป็นไปของสังคมไทย ผ่านการรังสรรค์ของศิลปิน ซึ่งเป็นชีวิตปกติของคนไทย สมกฤตเปรมสุขสวัสดิ์ถ่ายภาพ เฉลิมศรีปรีงาม รายงาน